นี่คือช่องสปอยหนังที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่ผมดูสปอยหนังมาเลยนะ ผมรู้แหละว่าสปอยหนังมันก็ไม่ได้ถูกกฎเกณฑ์อะไรหรอก แต่ว่าผมก็ชอบดู แล้วก็ช่องนี้เนี่ยผมจดจำได้ เพราะว่ามันมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน ไม่ได้ก๊อปมาแบบห้วนๆ ไม่ได้คิดคำพูดแค่แบบ ทำพอเสร็จๆอ่ะ และนี่คือช่องนี้ครับ Mheemovie ไปดูกันครับ
Take a little walk to the edge of town and go across
คลิป นี้ ผมขอสัก 10,000 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ
where the
intro เขาดีนะเว้ย
ขอเชิญทุกคนไปพบกับอังกฤษในช่วงปี 1920 รอยต่อระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ยุคที่ถือได้ว่าเป็นขีดสุดความเจริญของแดนผู้ดีแห่งนี้ แต่ใครล่ะจะคิดว่าในมาดที่แสนจะดูเรียบร้อยทุกกระเบียดนิ้ว เหล่าบุรุษและสตรีเหล่านี้นั้นก็มีความระห่ำบ้าเลือดไม่แพ้กับที่อื่นๆเลย วันนี้ครับพวกเราอยากจะมาเล่าเรื่องราวซีรีส์ที่สร้างจากเรื่องจริง
นะ
ประวัติศาสตร์จริง ด้านมืดของดินแดนศิวิไลแห่งนี้ ผ่านเหล่าแก๊งอันธพาลมาดเนียบ พร้อมด้วยหมวดทรงแบนอันเป็นเอกลักษณ์ กับวีรกรรมสุดอื้อฉาวที่บันทึกต้องจารึกเอาไว้ ชื่อของพวกเขาก็คือ Peaky Blinders ไปรับชมกันเลยครับ
โคตรชอบคำที่พี่เขาใช้เลยเว้ยเขาขยายสิ่งต่างๆให้มันดูเข้าใจง่ายขึ้นนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ปี 1919 เพียงแค่1 ปีหลังจากเหตุการณ์สงครามโลกครั้งแรกจบลง เหล่าบุรุษชาวอังกฤษมากมายต่างถูกส่งเข้าร่วมรบณสมรภูมิที่ฝรั่งเศส แม้ว่าผลนั้นจะจบลงด้วยชัยชนะ แต่เหล่าทหารผ่านศึกนั้นต่างกลับมาพร้อมกับบาดแผลภายในจิตใจ ไม่มีใครเป็นเหมือนคนเดิม เปิดโอกาสให้เกิดกองกำลังต่างๆขึ้นมากมาย ทั้งพวกกบฏ นักปฏิวัติ รวมถึงเหล่าอันธพาลแก๊งต่างๆอีกด้วย ในเวลาเช้าณมุมเล็กๆของเมืองเบอร์มิงแฮม ประเทศอังกฤษ ท่ามกลางเปลวไฟและถ่านควันนั่น ม้าสีดำสง่าได้ย่างเข้ามาที่นี่ พร้อมกับชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนนั้น เขายังไม่ถึงวัยกลางคนด้วยซ้ำ แต่กลับมีใบหน้าหยาบกร้าน เรียบเฉย ขัดกับตาสีฟ้าอันสวยงาม พร้อมกับหมวกทรงแบนที่เขาใส่ไว้ แม้จะมองเห็นจากไกลๆ แต่ชาวบ้านแถวนี้ก็รู้ดีว่าใครมาเยือน
โอ้โหดูการอธิบายดิ
ชาวจีนคนหนึ่งได้พาเด็กสาวมาหาเขา
คือในซีรีส์มันไม่มีบทพูดเลยนะฉากนี้
คนที่ได้ชื่อว่าหญิงแห่งโชคชะตา
แต่ว่าอธิบายขึ้นแบบโคตรได้ดี
เธอหยิบผงสีแดงขึ้นมา พึมพำราวกับท่องคาถา ก่อนจะเป่าไปอย่างม้าเบื้องหน้า ท่ามกลางเสียงกระซิบของผู้คนที่มามุงดู การแข่งม้านั้นเป็นการพนันที่ยอดนิยมมากที่สุดในตอนนี้ นี่อาจจะเป็นมนต์ดำที่ทำให้ม้าชนะก็ได้ หลังจากพิธีเสร็จสิ้น ชายใส่หมวกแบนประกาศชื่อของม้าตัวนั้น เมแกนบอย พร้อมกับเวลาที่มันจะลงแข่งขัน แถมกำชับอีกว่า ห้ามบอกใครเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้เด็ดขาด ก่อนจะขี่มันออกไป และเข้าสู่ความวุ่นวายของตัวเมือง ชายคนนั้นมีชื่อว่าโทมัส พี่ชายคนรองในบรรดาทั้ง 5 คนของตระกูลเชลบี้ ที่ประกอบไปด้วยอาเธอร์พี่คนโต เขาโทมัสเชลบี้ น้องสาวคนกลาง เอดา และสองน้องชายคนสุดท้องอย่างจอห์นและฟินตามลำดับ โดยมีพอลลี่ที่มีศักดิ์เป็นป้านั้นร่วมอยู่ด้วย พวกเขาก่อตั้งองค์กรที่ชื่อว่า Peaky Blinder Family แก๊งเล็กๆในย่านสมอลฮีทเมืองเบอร์มิงแฮม แม้จะมีการเรียกเก็บเงินบรรดาร้านเหล้าในพื้นที่อยู่บ้าง เพื่อแลกกับการคุ้มครอง แต่ธุรกิจหลักก็คือ การเปิดบ้านเป็นโต๊ะรับพนันม้าแบบผิดกฎหมาย สิ่งนี้ช่วยทำให้พวกเชลบี้นั้นมีรายได้มหาศาล การจ่ายสินบนให้พวกตำรวจนั้นไม่มายุ่มย่าม ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นและสงบ จนกระทั่งอาเธอร์ผู้เป็นพี่คนโตนั้น รู้สิ่งที่น้องชายของเขาทำเมื่อเช้า และก็รู้ถึงเจตนาที่เขาทำเป็นอย่างดี โทมัสนั้นไม่มีวันเชื่อเรื่องเวทมนต์ สิ่งที่เขาทำกับม้าเมื่อเช้านั้น เป็นเพียงเพื่อให้ชาวบ้านเห็นก็เท่านั้น นั่นจะทำให้พวกเขาหลงเชื่อและเอาเงินมาเดิมพัน เมื่อม้าตัวนั้นชนะเรื่อยๆ คนก็จะเชื่อว่าเวทมนต์นั้นมีจริง แต่ความจริงผลการแข่งขันนั้นถูกกำหนดเอาไว้แล้ว เมื่อเงินเยอะขึ้น ม้าตัวนั้นก็จะแพ้ เงินทั้งหมดก็จะตกเป็นของ Peaky Blinders นั่นเอง แต่ตัวอาเธอร์ก็รู้ดีว่าวิธีนี้นั้นเสี่ยงขนาดไหน ถ้าเกิดว่ามีคนรู้ว่าพวกเขาโกง ชาวจีนนั้นโหดเหี้ยมกว่าที่คิด ไหนจะแก๊งของพวกบิลลี่คิมเบอร์จะพอวงการพนันม้าในแถบนี้ ถ้ามีใครรู้ว่ามีการล็อกผลเกิดขึ้นแล้วก็ สงครามจะตามมาแน่ๆ Peaky Blinders เป็นเพียงแก๊งเล็กๆ ไม่มีทางจะสู้พวกนั้นได้เลย แต่โทมัสก็ไม่เคยรับฟังความเสี่ยงนี้ และยืนยันจะทำมันต่อไป แม้อาเธอร์จะเป็นพี่ใหญ่ แต่แท้จริงแล้ว น้องชายคนนี้ต่างหากที่เป็นคนทำให้แก๊งนี้นั้นรุ่งเรืองขึ้นมาได้ ถ้าเกิดจะพูดถึง Peaky Blinders แม้พวกเขาจะเป็นเพียงแค่แก๊งเล็กๆ แต่ก็ขึ้นชื่อเรื่องความโหด หลายคนนั้นต้องเสียลิ้นไปเพราะพูดอะไรที่ไม่ควร เสียดวงตาไปเพราะเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขามากที่สุดก็คือการแต่งตัว ชุดสูทมาดเนี้ยบ พร้อมด้วยหมวกทรงแบนอันเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งในนั้นจะซ่อนใบมีดโกนเอาไว้ ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาติดมันเอาไว้ทำไมกันแน่ ย่านสมอลฮีท
ไอซีรีส์ Peaky Blinders เนี่ยเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ดูยากนะเว้ยแต่ว่า
ถือเป็นถิ่นของพวก Peaky Blinders บรรดาร้านเหล้าต่างๆล้วนอยู่ในอาณัติของเขา
ดู spoil แบบนี้เนี่ยมันโคตรเข้าใจง่ายเลย
แกริสันนั้นเป็นร้านประจำของพวกโทมัส คนที่นี่จะเรียกเขาว่ามิสเตอร์เชลบี้ เขามักจะออกตรวจตราตามที่ต่างๆเสมอ เพราะบางครั้งที่นี่ก็ไม่ได้เงียบสงบอย่างที่ควรจะเป็น เหล่าบุรุษที่ผ่านสงครามโลกมานั้น ต่างตกอยู่ในสภาวะเครียดถึงขั้นวิกฤต อย่างเช่นชายที่ชื่อว่าแดนนี่ เขาเป็นอดีตเพื่อนร่วมรบของโทมัส และมักจะแสดงอาการคลุ้มคลั่งออกมาบ่อยๆ บางคนถึงขนาดบอกให้ยิงเขาทิ้งไปซะ แต่ไม่มีทางที่มิสเตอร์เชลบี้จะทำแบบนั้น และก็แน่นอนว่าที่เมืองแห่งนี้ไม่ได้มีแค่พวกแก๊งเท่านั้นที่ออกเพ่นพ่าน ยังมีพวก IRA หรือกบฏแบ่งแยกดินแดนชาวไอร์แลนด์ที่ต้องการให้เกิดการแยกตัวออกมาจากสหราชอาณาจักร หรือจะเป็นพวกนักปฏิวัติที่อยากจะให้อังกฤษนั้นเลิกนับถือกษัตริย์และเปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์ด้วย ทั้ง3นั้นไม่ค่อยจะยุ่งเกี่ยวกันนัก แกนนำนักปฏิวัติอย่างเฟรดดี้ทอนนั้นเป็นเพื่อนสนิทและเคยร่วมรบกับโทมัสมาก่อน แต่ตอนนี้ทั้งคู่นั้นไม่ลงรอยกันสักเท่าไหร่ การปฏิวัตินั้นไม่เคยดีต่อธุรกิจของเขา แต่สิ่งหนึ่งที่โทมัสไม่รู้ก็คือ เอดาผู้เป็นน้องสาวนั้นได้แอบคบกับชายนักปฏิวัติคนนี้อยู่ ทุกอย่างในเมืองเบอร์มิงแฮมนั้นดำเนินไปอย่างเป็นปกติ จนกระทั่งคนคนหนึ่งได้มาถึง สารวัตรที่ชื่อว่าเชสเตอร์แคมเบลได้ถูกส่งมาประจำอย่างเมืองนี้ในฐานะเจ้าหน้าที่พิเศษ เขาศึกษาประวัติต่างๆของพื้นที่นี้มาเป็นอย่างดี ชื่อเสียงของสารวัตรคนนี้เป็นที่เลื่องลือเป็นอย่างมาก จากภารกิจที่เขาเคยทำในเมืองเบลฟาสต์ประเทศไอร์แลนด์ ที่ที่ถือว่ามีเหล่าแก๊งและอาชญากรมากที่สุดแห่งหนึ่ง แต่ทั้งหมดนั้นก็ต้องยอมสยบให้กับเขา การมาเยือนเมืองเบอร์มิงแฮมครั้งนี้ของสารวัตรใหญ่นั้น สร้างความฉงนให้กับทุกๆคนในเมือง บางก็ว่าเป็นเรื่องพวกกบฏไอร์แลนด์หรือการประท้วงต่างๆ แต่ก็ไม่มีใครรู้จริงๆว่าทำไมเขาถึงมาอย่างที่นี่ ยกเว้นเพียงคนคนเดียว ป้าพอลลี่ได้เรียกตัวหลานชายคนรองเข้ามาที่โบสถ์หญิงอาวุโสนั้นเธอมักจะมาสวดที่นี่อยู่เสมอๆในตอนที่พวกผู้ชายในบ้านต้องไปรบสมัยมีสงคราม หญิงอาวุโสคนนี้ดูออกเวลาเด็กๆของเธอมีเรื่องปิดบังอยู่ และนั่นก็ทำให้โทมัสต้องพูดในที่สุด เขามีกิจการเล็กๆที่ลอนดอน คือการให้พวกนักเลงขโมยมอเตอร์ไซค์ไปขาย แต่อยู่มาคืนหนึ่ง ดูเหมือนพวกมันจะเมาจนทำงานพลาด สิ่งที่อยู่ในกล่องนั้น มันไม่ใช่รถ แต่กลับเป็นปืนกลเลวิส อาวุธสงครามชั้นยอด เจ้าแห่งปืนกล อัตราการยิงอยู่ที่ 500-600 นัดต่อ 1 นาที สิ่งนี้นั้นมีไว้ใช้ในสงครามเท่านั้น แม้แต่พวกตำรวจในเมืองใหญ่ๆนั้นยังไม่มีโอกาสจะได้ใช้มัน
เมื่อกี้เห็นในช่วงของสารวัตรไหม ในซีรีส์อ่ะ อธิบายตัวของสารวัตรแค่นิดเดียวเลยเว้ยแต่ว่าช่องนี้เอามาขยายขึ้นให้เข้าใจง่าย
ในลังนั้นบรรจุไว้ทั้งหมด 25 กระบอก พร้อมกับกระสุนอีก 10,000 นัด และนั่นก็เป็นสาเหตุที่สารวัตรแคมเบลตามเบาะแสมาถึงที่นี่ และที่เขาไม่เปิดเผยจุดประสงค์ก็เพราะไม่อยากจะให้กลายเป็นข่าวใหญ่นั่นเอง ลองคิดสภาพอาวุธสงครามแบบนี้ตกไปอยู่ในมือของพวกนักปฏิวัติหรือพวกกบฏไอร์แลนด์ ก็คงจะมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พอลลี่ที่เพิ่งจะได้ยินเรื่องนี้ ยื่นคำขาดกับหลานชายให้ทิ้งพวกมันทั้งหมดไปโดยทันที โดยให้เอาไปไว้ในที่ที่ตำรวจคนนั้นจะหาเจอ Peaky Blinders เป็นอะไรได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพนัน โจร หรือว่าอันธพาล แต่ไม่ใช่คนโง่ แม้แต่แก๊งใหญ่ๆ ก็ไม่มีใครฉลาดน้อยพอที่จะมีเรื่องกับกองทัพ โทมัสนั้นไม่มีทางเลือก ได้แต่พยักหน้าแบบเงียบๆ โดยบอกว่าจะใช้เวลา 3 วันในการเคลื่อนย้าย สารวัตรใหญ่นั้นไม่ใช่เพียงผู้มาเยือนเพียงคนเดียวสำหรับเมืองนี้ หญิงสาวปริศนาเพิ่งจะเดินเข้าไปที่ร้านเหล้าไกซัน แล้วก็แนะนำว่าตัวเธอนั้นชื่อเกรซ ก่อนที่จะขอสมัครงานในฐานะสาวบาร์ แต่ทันทีที่เจ้าของร้านเห็นใบหน้าของเธอนั้นก็ปฏิเสธทันที ท่าทางของหล่อน นั้นไม่เหมือนกับสาวบาร์ที่ส่วนมากจะเป็นโสเภณีเลยสักนิด แม้แต่คนที่สวยที่สุดของเบอร์มิงแฮมนั้นก็ไม่อาจเทียบกับเธอได้ ถ้าทำงานที่นี่ เธอจะต้องไม่พ้นเป็นเหยื่อของพวกชายโฉดแถวนี้อย่างแน่นอน แต่เกรซนั้นดึงดัน พร้อมกับบอกว่าตัวเองนั้นแกร่งกว่าที่เห็น แถมยังมีความสามารถในการร้องเพลงอีกด้วย นั่นจะช่วยให้ธุรกิจนั้นดีขึ้นอย่างแน่นอน และเมื่อเจ้าของร้านเจอกับความหัวดื้อแบบนี้ เขาก็ทำได้เพียงแต่ยอมรับเท่านั้นเอง แคมเบลนั้นเรียกประชุมตำรวจทุกนาย ก่อนที่จะตราหน้าพวกเก่าๆว่าเป็นความอัปยศของวงการผู้รักษากฎหมาย เขารู้ดีว่ามีการรับสินบนจากบรรดาแก๊งต่างๆ และการทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นต่อความโสมมต่างๆที่เกิดขึ้นที่นี่ แต่หลังจากนี้มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และ 3 สิ่งที่คอยกัดกินเมืองแห่งนี้ แก๊ง Peaky Blinders กลุ่มกบฏไอร์แลนด์ที่เรียกตัวเองว่า IRA และพวกบูชาคอมมิวนิสต์ พวกมันทั้งหมดจะต้องถูกกำจัดออกให้สิ้นซาก ถ้าตำรวจคนไหนรู้ว่าไร้น้ำยา ก็ขอให้ถอดชุดออกซะ มีคนอีกมากมายที่พร้อมจะทำหน้าที่แทน ตำรวจอาวุโส พูดพร้อมกับชายหนุ่มกำยำหลายสิบคน ที่ดูเหมือนพวกนักเลงมากกว่าตำรวจ พากันเดินเข้ามาภายในห้อง พวกนี้คือคนที่แคมเบลนั้นหามาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ แก๊งแห่งย่านสมอลฮีทนั้นได้รับรู้ถึงความน่ากลัวของสารวัตรใหญ่เป็นคนแรก อาร์เธอร์เชลบี้ได้ถูกหิ้วตัวออกมาจากโรงหนัง ก่อนจะโดนทารุณอย่างหนักหน่วง ซึ่งหลังจากนั้นตำรวจเฒ่าก็ได้ถามว่าเขารู้อะไรเรื่องการปล้นบ้าง แต่พี่ใหญ่แห่งตระกูลเชลบี้ผู้น่าสงสารนี้ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรเลย แม้จะซ้อมให้ตายเขาก็ไม่สามารถตอบออกมาได้ สารวัตรได้จ้องไปอย่างร่างโชกเลือดนั่น ประสบการณ์มากกว่า 35 ปี บอกให้เขารู้ว่าชายตรงหน้านั้นพูดความจริง เขาจึงได้ถูกปล่อยตัวออกมา ทางด้านโทมัสตอน
เป็นไงช่วงนี้ อธิบาย เป็นไงช่องนี้ สปอยหนังแบบมีชั้นเชิงไหมมีการเสริมคำมีการขยายตัวละครให้มันดูเด่นยิ่งขึ้นอ่ะ มันไม่เหมือนแค่เอาฉากๆอะไรต่างๆมาพูดด้วย ผมก็เลยชอบช่องนี้อ่ะที่สุดเลยตั้งแต่ดูสปอยหนังมา แล้วก็ ผมไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะหรือว่าผมมาทำคลิปของผมเฉยๆผมอยากดูผมก็เลยอยากแชร์ ผมไม่ได้มีรับสินบนอะไรมีสปอนเซอร์อะไรแต่ว่า ถ้าพี่อยากจ่ายเงินให้ผมก็ได้นะพี่ โอเคครับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ